สวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า วันนี้ป๋ามาแอ่วกะผ่อเปิ้นเตรียมงานตี้วัดหาดปูด้ายของเฮานี่เจ้า อันนี้ก็เป๋นต้นกาลพฤกษ์ หรือต้นป๊าวปันลำตี้เฮาเอาขนมข้าวต้มหยังมาห้อยนี่นะเจ้า นี่เจ้า ก็จะมีข้าวต้มขนมสบู่ยาสีฟัน เครื่องใจ๊ไม้สอยในบ้านนะเจ้า ต้น มีสมุดดินสอห้อยอยู่นี่ พริกเกลือเหียพายเปิ้นก็มาห้อยกั๋นนี่หมด นี่เจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าต้นป๊าวปันลำ หรือฮ้องหำอย่างว่าต้นกาลพฤกษ์นะเจ้า เปิ้นก็จะห้อยอยู่เอี้ย ก็จะมียอดของป๊าวปันลำ มีสตางค์มีหยังมาห้อยอยู่ตี้อี้ อันนี้ก็จะเป๋นแปปุลีนะเจ้า เจ้า เจ้า ฝ้ายสายสิญจน์นะเจ้า ห้อยอยู่นี่ ก่ำลังหาเปิดซอตันติพันธ์นี้นะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋น นี่เจ้า บรรยากาศภายในงานของเฮาเจ้า
สวยงาม ตอนนี้ป๊าวปันลำกำลังลงนะจ๊ะ
ป๊าวปันลำลงนะเจ้า
มันหนัก
และนี่ก็จะเป๋นคนเฒ่าคนแก่ตี้เปิ้นมาจ้วยก๋านจ้วยงานในวัดนี่เจ้า นี่เจ้า อันนี้ก็เป๋นวิหารวัดของเฮานะเจ้า วิหารวัดหาดปูด้ายของเฮา อันนี้ก็จะเป๋นกุฏิวัดหาดปูด้ายของเฮานะเจ้า นี่เจ้า ใบปู เปิ้นเอาใบปูมาเยียะหยังบ่ฮู้นี่ นี่เปิ้นก็จะเอาสตางค์มาห้อยไว้นี่ตี้ต้นโพธิ์เงินโพธิ์ทองนี่นะเจ้า เป๋นผ้าแป๋งผ้าป่าลอยฟ้าเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง
ใบนึ่งมาห้อยแน่
นี่เจ้า
ไป 50 ได้ 5 ล้านเด้อ
นี่เจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ต้นป๊าวปันลำ เปิ้นก็จะห้อย เอาขนมข้าวต้ม เอาหยังมาห้อยจะเอี้ย อันนี้ก็จะเป๋นบันไดนาคตี้วัดของเฮานี่เจ้า เป๋นวิหารวัดหาดปูด้ายของเฮา เจ้า เปิ้นก็จะห้อยเอานี่ เอาใบปูมาห้อยไว้นี่เจ้า อันนี้ป้ออาจ๋ารย์ของเฮานะเจ้า มัคนายกวัดหาดปูด้ายของเฮา เสียงดีป้อแม่ปี้น้องนี่เจ้า เสียงดีขนาดอะ เป๋นตานกำม่วน ใผจะมีจิตศรัทธาฮ่วมทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าของเฮาก็เจิญนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้องไปเพียงเต้าอี้ก่อน พบกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า ใผชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องน้อยๆ ช่องแสงเดือนบ้านหาดได้ทำคลิปต่อไปตวยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้องไปเพียงเต้าอี้ก่อน พบกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า